สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้เราก็จอดรถไว้ตรงนั้นนะท่านนน นี่รถเราจอดไว้ตรงนั้นนะ เราก็ให้ผู้ใหญ่บ้านนะ แล้วก็ชาวบ้านนะท่านพาเราไปบ้านหลังต่อไปที่เราจะไปดู
ฮะ
นะ บ้านหลังที่เราจะไปดูเนี่ยไม่มีทางไปนะพี่น้อง มีต้องลัดทุ่งไปอย่างเดียวนะฮะ ไม่มีถนนนะฮะ ต้องเดินลัดทุ่งไปนะครับ
เขาให้ทางผ่านให้ผ่านได้บ่น่ะ
กับ
ฮะ พี่นี่นายเปาะดงตู้เหรอ
เอา มันมีถนนอยู่บ่ทางพุ้นนะ
ก็มีก็แม่นางก็เปียไปเปาะเด้
นะ ลองดูว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไง ทำไมอยู่ลึกลับจังเลย พี่น้องเอ้ย กว่าจะสำรวจได้แต่ละหลังนะ ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว <laughs> เมื่อกี้ก็เพิ่งจะไปดูบ้านหลังโน้นเสร็จนะฮะ แต่ในหมู่บ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านนะ ท่านเสนอมาสองหลังนะท่าน หมู่บ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านยังสาวอยู่นะท่าน อายุยังน้อยๆ ฮะ
อายุ
ผู้ใหญ่บ้านอายุ 36 นะทุกท่านยังโสดอยู่ นี่
ประกาศหาแฟนในยูทูบ โพสต์ลงเฟซอยู่เมื่อยโพสต์แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโพสต์ในเฟซว่าโสดมาหลายปีแล้วไม่มีใครมาแต่งมาขอสักที <laughs> อันนี้เราก็มากับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางชาวบ้านนะท่าน เห็นเพิ่นบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ลึกลับจังหน่อย โอ้ โน่น เราเดินมาจากโน่นมานี่นะพี่น้องเอ้ย เดินมาประมาณกิโลหนึ่งนะ ไม่มีถนนเข้าไป อยู่กลางทุ่งนา ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตรงนี้ก็ไม่กล้าเข้ามาคนเดียว เพราะเดี๋ยวหมากัด โอ้ บ้านหลังข้างหน้านี่ท่าน โอ้ เดินไกลนะ ไปดูสิมันเป็นยังไง นะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน ดีครับ หลังจากที่มาเยี่ยมบ้านของลุงโต้งแล้ว เราก็เดินกลับได้พี่น้องเอ้ย เอา เมือก่อนบัดนี้ โอ้ อยู่เพื่อลูกจริงๆ
เออ หลาน
เยี่ยมบ้านหลังนี้นะฮะมาสำรวจดูแล้วนะพี่น้องก็จะเดินกลับได้ปะนี่ โอ้ยเดินเป็นแถวเลยปะนี่ พี่น้องเอ้ย นำทีมด้วยผู้ใหญ่บ้านนะท่าน โอ้โหการสำรวจของเราแต่ละทีนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> คำว่าบ้านอยู่ในป่าพุ่นนะคือสิมุดป่าเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับบ้านหลังนี้นะพูดถึงนะ
ไม่มาอีกหลา
สำหรับบ้านหลังนี้พูดถึงเนาะ การช่วยเหลือนะทุกท่านไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านหรืออะไรนะสมมุตินะ ถ้าทำเนี่ยเต็มที่ได้แค่ซ่อมแซมนะในส่วนตัวผมนะความคิดนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเขาไม่มีไฟไม่มีน้ำ ถ้าได้ก็คือซ่อมแซมในส่วนของ ตัวคานบ้านที่มันหักแล้วก็พวก ไอ้หลังคาที่มันหักลงมาเนาะเสริมเอาไม้ไปเสริมให้ใหม่อะไรประมาณนี้
รีบไปบ้านที่มา
พี่น้องเอ้ย
ที่รูปยาก็แทรกได้ไงที่ไหน
จะเอาไฟเข้าไปกับบ้านเลขที่บ่มีอีก
ไฟผู้อื่น ไฟผู้อื่นไฟผู้อื่น
เรามีบ้านเลขที่อยู่นี่ใครอยู่ดอก
ย้ายที่อยู่หมู่บ้านบ่ อันแต่ อันบ้านเลขที่เขาเอาจะมา โอ้
บ้านเลขที่อยู่บ้านโพธินน
บ้านเลขที่เมื่อเป็นบ้านที่เป็นบ้านเมื่อปันเจ้าบ้านได้ยังไง เจ้าบ้านเดียวบ้านไปที่ด้วยล่ะ เจ้าบ้านตายห่างเยอะ เพื่อนจะคุณกับบ่มีแล้วบ่มีแล้ว
บ้านอยู่บ้านโพธิก็บ่มีหยัง
บ่มีเฮือนบ่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
มีแต่เฮ็ดแต่อะไรเนาะมันแต่อะไรบัดนี้ดงเนาะแต่อะไรบัดนี้แต่เข้าที่ดีจ้ะจะดงอะไรกัน
อะไรก็จำนายแล้วก็จำนาย
แต่ลงเพิ่มเลย
อ๋อ คุณลุงโต้งเนี่ยเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่นอยู่บ้านโพธิแต่ว่าบ้านโพธิไม่มีตัวบ้าน บ้านเนี่ยบ่มีมีแต่เลขบ้านเลขที่ซื่อๆอ๋อ บ้านเลขที่อยู่บ้านโพธิแต่มันไม่มีบ้านอยู่บ้านโพธิก็คือมีแต่บ้านเลขที่บ้านบ่มี เอาสันนะจักจังใดพี่น้องเอ้ย
ตะกี้หันมีบ้านหันพ่อตายพ่ออย่างไรเข้าไป จัก
แยกย้ายกันฮือทิมเบิดบ่เหลือหยังแล้ว
บ่เรือนยังบ่มีหยังเลยเราหันมีแต่โตแล้วหั่นแหละ เอาเนื้อได้เนาะใจเนาะ
ใช่อยู่กับลูกหลาน
อ่ะพี่น้องเอ้ย
ไข่เจียว
ไป ย่างทะลุนี่เลยเฮา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ เอ้ย
แต่เรื่องโมมันลดหุ่นเลยเด้อเมียง น้ำหนักมันลงน้ำหนักมันลง20 โลพุ่นเด้อเมียง
ที่รถประกอบกินนมเนาะ
มันบ่กินข้าวเลย มันลง20 โลพุ่น
พอได้ลูกจอยเนี่ยเลยเนาะ ในอะไรจบเรียนทีมของเดอะเป็นไกลดี
เอออันชุ่มเนาะ
แต่มันอยากจองเทียมตะไอ้เชื่อค่ะ
โอ้โหเพื่อนเด้อฉันเอาไหม
ไอ้รถก็นายไงบรรลุมนะ กลัวอะไรอุ้ย
ฝากไว้ตรงนี้ทุกท่านเดินกลับมาที่รถแล้วไปหากินข้าวกินน้ำก่อนตอนนี้บ่ายโมงแล้ว
ไปกินข้าววัดละ
เข้าวัดเด้อ
ไปกินข้าววัดบอกเอาไป